สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบมาพอกันด้วยกันนะครับ กับช่องเพทาย Channel มาครับพี่น้องเมื่อนี้เขาจะได้ เห็น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ร้อยห้าแรงม้านะครับโทบู เมืองพี่น้องว่าจะมาเอาต้น ต้นบักเดือต้นนี้ออก สิออกได้ว่านะครับผม แต่ว่าหากเนี่ยก็ต้องพูดถึงเลยพี่หากมัน เออ มันมึงว่ามึงความโหดความแรงนะครับ ของนิวฮอลแลนด์นะครับพี่น้อง หรือว่าไงพอสมควรเลยนะครับรุ่นนี้ร้อยห้า โอ้ มึงพี่น้องเพิ่นจะเอาลงได้ปะ เป็นตะลงมาครับพี่น้องต้นใหญ่แห้งนะ <laughs> เอาลองเมือง คนหรือต้นไม้ชนะมื้อนี้ มาแล้วครับพี่น้องลบกัน เอาลงมันได้เด้อเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ <laughs> มาแล้วพี่น้องตั้งลำมาแต่ไกลบนโอ้มันเกลียดบ่เขา ต้องปาดซะก่อน โอ้จะสิไปอยู่เรียมใดพี่น้อง โอ้เอาแล้วบ่ <laughs> จะเฝ้าเลยเฝ้าแด่ แล้วละปาดห้ากออกกัน เออ โอ้ เอาขั้นไงมาตัดหัก เมืองกับพี่น้องมื่อนี้เพื่อจะเฮ็ดจังไดให้เฮาเมืองมื่อนี้ โซเฟอร์บ่ธรรมดานะครับผมฝีมือการขับรถนี่คันนี้ ไอ้หลบออกไอ้โลกไอ้ เมืองพี่น้องเพื่อจะเอาลงให้ได้เมืองให้ได้ชมกันบ่มื่อนี้ เออ <laughs> ก็ติงเลย ปาดห่างออกก่อน <laughs> เจองานโหดแล้วครับพี่น้อง ปาดห่างมันออกก่อน บ่ปาดห่างมันออกซะก่อน เอาออกกันได้เด้อ <laughs> เดี๋ยวปาดหากมันออกก่อนเอารถใหญ่ปาดหากมันออกก่อน มาพี่น้องเดี๋ยวเอาพี่ใหญ่เข้าปาดหากออกก่อนมาท่าน <laughs> เอาเดี๋ยวปีนขึ้นมาแล้วครับผม เออพึ่งพี่น้องเพิ่นจะมาสั่งคอนเทนต์เลย <laughs> เฮ้ย อ่ามันต้องออก บอกก็ได้ไม่จะขั้นใหญ่ๆปานนี่ มึงครับผม เฮ้ยพี่ใหญ่ระวังตู้ระวังตู้ เอ็มลงไป อ๋อพี่น้องมาเมืองต้นไม้ต้นนี้สิลงบ่นะครับผม สองคันครับร้อยห้ากับร้อยสิบห้า สองคันครับมื่อนี้ ร้อยห้าครับร้อยยี่สิบห้าแรงมานะครับหกสูบก็สี่สูบครับผม นี่ครับ มึงไปดูจังไหนยักไง คันนั้นเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็สิซอยคันนี้ลุงสิซอยกันแบบใด เสียวโซดึงมาเรื่องไหน มาพี่น้องเดี๋ยวผมไปยับรถให้เขาเจ้ากัน โอ้ต้นใหญ่แห้งครับพี่น้อง <laughs> เอาสองคันสิเป็นจังไดครับพี่น้องมื้อนี้มาชมกันนะครับผม เบาๆเด้อพี่เสียเอ้ย แขนกลางงอเด้ อ๋อ <laughs> มึงมึงยักไงเอาต้นไม้ออกครับพี่น้อง ค่อยๆปาดค่อยๆปาดเออขาดแล้ว <laughs> ปาดอีกปาดอีก มึงครับพี่น้อง ไปใช้ระบาด <laughs> ครับค่อยๆแซะค่อยๆปาดนะครับผม มาลุ้นกันครับว่ามันจะออกจังไหนนะครับผม นี่เอาหาง เอาหางแง่เขานี่ มาแล้วครับพี่น้อง ดันดินมากองแล้วครับผมมันสิดันออกเลยบ่ มันสิออกอยู่บ่ มันต้องปาดซะก่อนครับพี่น้อง เนาะ ครับมันต้องปาดลงหลายนะครับตั้งแต่ออกแต่จะไม่ออกครับ มาเขามึงว่ามันจะเฮ็ดจังไหน ครับผมกำลังกองดินขึ้น <laughs> มึงรถ ร้อยเจ็ด เอ้ย เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอสเสียวต้น ต้นหมักเดือออกได้วะนะครับผม โอ้ไง อ๋อไงพี่น้องไง เอาลองมือนะ <laughs> วัดติงเลยครับผม งามันอยู่ต่ำครับมันเลยต่ำต่ำยาก มันต้องปาดหากออกหลายเติบนะครับผมมันยังสิออก มาอีกแล้วครับผม <laughs> เออโชเฟอร์โหดขนาด พลังร้อยห้า เออ บอติ่งเลยครับผม แกนแห้งครับ เอาไม่หนีหรือเปล่าบาทนี่ <laughs> โอ้ดันดินจะสองคนบาทเลย แห้งหลาย อ๋อพี่น้องคนมาเมือมาลุ้นมาส้มกันครับว่าเพิ่นจะออกได้บ่ หรือเพิ่นสิปล่อยปล่อยผ่านบ่ นี่ครับมันงามันตำตู้กระจกมันก็เสี่ยง ลงมาแล้ว <laughs> บ่ได้ ฮะ บ่ออก โอ้โชเฟอร์ว่าบ่ออกก็นั่น พวกปาดหากมันเนาะ ไปแล้วครับพี่น้องหนีอัดลาดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาลงมาได้ครับผม ดินมันแกนแห้งนะครับ โอ้ยจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ ของใหญ่ๆเพิ่นเอาลงนะครับเพิ่นว่ามืออื่นน่าจะเอาลงได้อยู่ดอกว่าท่านเพิ่นว่า มืออื่นเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเอาโซ่มาดึงพร้อมแล้วก็ดันพร้อมครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ <laughs> ตามสภาพครับพี่น้อง